ของจริงค่ะของจริงค่ะเย้เย้ โอ้โหเท่ว่ะ
แป๊บเดียวนอน
โนเข้าใจทำนะลีลาวทำเป็นนะนี่
ไปดูน้องชายทางนู้นด้วย เอาไปดูเขาทำสำนวนด้วย
ไหน เอาจริงเหรอ
เขาซื้อมาใหม่เนาะ
ไหนเกาอยู่ไหนไม่เห็น
โอ้ยเจ้ามันไปแล้วไปแล้ว
โอ้โห ยอรุ่นใหม่เด้อพี่น้อง ยกอย่างดีเลย โอ้
โอ้กี่บาทใจจุดพัด
<laughs> ไม่
นู่นออกข่าวบ้านตะเมียงเลย
โอ้ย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 
มันน่า
คนเยอะนะเด้คนเยอะคนเยอะ
โอ้โหไปนอก
โอ้ พี่น้อง
พี่น้อง
เออหนูนะนะ
น้องเอา
โอ้ยมันได้น้อยสมัยไรเนี่ย
ดูอ่ะเออ
โอ้ยตายตายตายดูดูดูไอ้เก๋มันทำ
เออดูอ่ะ
โอ้โหนี่
ดูเราเคยไตรค่ะนู่นู่
นี่ปีนี้ค่ะปีนี้ ปีนี้ปลาเยอะเด้อ เออเออ เออยายจิตกับยายเก๋เด้อวันนี้เด้อ
อ่า
เออเฮ็ดคือ
ทีนี้ตัวพลึกมาง่ายละติดนะรอบเกยนะนี่
เฮ็ดคือเฮ็ดคือ
เลยตุ๊บพี่ไปดังเลยได้นี่แต่เช้าน่ะ เยอะ เลย ไอ้จะรถไตรลูกมาต้องทำเสียเลย
ฟังโมปี
โอ้แต่บ้านเราก็กินไป
เฮ้ย
ให้คนอื่น
เอาเขาเห็นแล้วเขาอยากได้ทางนู้นไม่มีไม่มี
ทางทางเขาไม่มีไม่มีใครได้เนาะ
นึก เบิ้ลเบิ้ลทำเลยเบิ้ล ทำเหมือนเขาเลย
ปลาลวกแต่ทางปลา
อุ้ยอันเนี้ยหวานแฮอันเกินหวานดูเขายกได้ทั้งคู่แล้วเนี่ย เห็นไหม
โอ้ผมไม่ชอบเรียนแบบ
มันน่าตื่นเต้นนะเออเจริญนู้เออ เอาเด้อเว้ยเด้อเว้ยเว้ยเว้ย
ไอ้ชอบแต่ว่าละเงี้ยเอา
เอาเลยเวียสะอาดคลองมันสะอาด ปลาสวย เป็นไงทำมาสิเร็ว เร็วเร็วชุนทำมา
แต่ยมุงก็มุงเตียเมียง
เออแบบนี้จะมุงมุงไอ้เควินได้ไหมเอามาใส่เหมือน
ยมุงโม่มุงมวย
ว่าน้องมันกระโดดเลย
นะมันมีมันมีผ้าสะดุ้งนะมันมันจะเบามันไม่หนัก
เจ้าหน่วยไงหน่วย ไอ้เกลแต่ตุ้ง
ต้องเอาอันใหญ่
โอ้น้อง อันนี้มันหักเนาะมันเลยมันเลยไอ้นี่เนาะ
งวนเถิดงวนอ่ะหนูนะ
ฮะ
งวน
เกิดเปลี่ยน
มือหนู
อันนี้กัดเชิงหมดไปที่ได้นี่
<laughs> วันนี้กำลังทำโอ้
หนึ่งเรื่องเข้าสู้หนึ่งเต็มมือ